นาราศีเมษ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การเงินราศีเมษช่วงนี้นะครับจะได้รับอิทธิพลจากดาวมฤตยู ดาวเกต ดาวอาทิตย์ ตรงนี้นะครับก็จะส่งผลให้การเงินของชาวราศีเมษในช่วงนี้ค่อนข้างจะมีความสำคัญสำหรับชาวราศีเมษมากหน่อยนะครับ ซึ่งในมุมมองของความสำคัญตรงนี้นะครับไม่ได้บอกนะว่าการเงินจะเสียหรือว่าการเงินจะดีนะแต่การเงินนะครับจะมีการ เหวี่ยงอ่ามีการผันเข้าผันออกอะไรพวกนี้ค่อนข้างมากหน่อยนะครับ ในส่วนของงานนะครับสภาวะการงานช่วงนี้อ่าเช่นเดียวกันกับการเงินนะครับ การงานกับการเงินในช่วงนี้ค่อนข้างจะมีความสัมพันธ์กับการใช้ชีวิตแล้วก็ หน้าที่นะครับภาระหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวข้องกับการงานในช่วงนี้ก็จะมีเข้ามาเยอะหน่อยนะครับซึ่ง บางครั้งบางทีเนี่ยการที่เราได้รับภาระหรือหน้าที่เข้ามาเยอะหน่อยตรงนี้ก็จะสร้างความกดดันหรือว่าความอึดอัดให้กับชาวราศีเมษนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับชาวราศีเมษช่วงนี้ ความรักยังไม่ค่อยดีนะครับมีเกณฑ์ของการทะเลาะขัดแย้งความวุ่นวายต่างๆค่อนข้างจะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของความรักเนี่ยคงจะต้องระมัดระวังเยอะหน่อย ในเรื่องของโชคลาภ ชาวราศีเมษนะครับโชคลาภ ยังไม่มีเกณฑ์ในการเสี่ยงนะครับโดยสรุปแล้วราศีเมษนะครับในเรื่องของการเงินช่วงนี้ก็มองว่ามีการขยับมีการเคลื่อนไหวเยอะนะ ในเรื่องของการงานนะครับมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมีงานทำมากขึ้นนะครับแล้วก็จะสร้างความอึดอัดบ้าง ในเรื่องของความรักนะครับมีเกณฑ์ของการขัดแย้งมีเกณฑ์ของความกังวลความทุกข์ต่างๆได้ง่าย โชคลาภนะครับยังไม่มีเกณฑ์ราศีพฤษภ เรื่องของการเงิน การเงินนะครับช่วงนี้ก็ต้องบอกว่ายังคงไม่ค่อยดีนักนะและก็ยังคงสืบเนื่องต่อไปอีกสักพักใหญ่ๆนะครับทั้งนี้ก็เนื่องมาจากนะครับการเงินในช่วงนี้ได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัส รวมไปถึงได้รับแรงกระทบจากทั้งดาวเสาร์ดาวราหู แล้วก็ดาวอังคารดาวพุธนะครับส่งผลต่อเรื่องการเงินในช่วงนี้ทำให้การเงินเนี่ยมีความผันผวนมีการเปลี่ยนแปลง มีเหตุแห่งความสูญเสียหรือว่าปัญหาทางด้านการเงินเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภการเงินช่วงนี้ยังคงไม่ค่อยดีนะจะทำสิ่งใดต้องระมัดระวังครับเยอะนิดนึง ในเรื่องของงานนะครับชาวราศีพฤษภ งานในช่วงนี้ก็จะได้รับอิทธิพลจากทั้งดาวเสาร์ดาวราหู อ่าแล้วก็ดาวอังคารดาวพุธดาวพฤหัสส่งผลไปถึงเรื่องงานอีกทีนึง ก็ส่งผลให้งานในช่วงนี้นะครับจะมีความผันผวนอ่าหลายๆอย่างเลยกำหนดเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับหรือบางครั้งเราก็เบื่องานอยากจะไปทำอย่างอื่น เราก็จะมีความเครียดความกังวลรวมไปถึงโอกาสของการทะเลาะขัดแย้งนะครับเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของงานค่อนข้างจะมาก ยังรวมไปถึง โอกาสที่จะเกิดผิดพลาดนะครับเกี่ยวกับเรื่องงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้เรามาระวังเรื่องของเอกสารสัญญานะครับที่จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้มาก ความรักนะครับชาวราศีพฤษภความรักช่วงนี้ก็เรื่อยๆนะครับ โชคลาภพฤษภโชคลาภนะครับ ยังไม่มีเกณฑ์อ่า โดยสรุปชาวราศีพฤษภเรื่องของการเงินนะครับมีปัญหาค่อนข้างชัดเจนการงานก็เช่นเดียวกันนะครับความรักเรื่อยๆโชคลาภยังไม่มีเกณฑ์ในการเสี่ยงนะครับ ชาวลัคนาราศีมิถุน เรื่องของการเงินนะครับชาวราศีมิถุนการเงินในช่วงนี้นะก็มีเกณฑ์นะครับเรียกได้ว่าเป็นไปแบบเรื่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะยังไม่มีดาวดวงไหนนะครับที่ส่งผลเสียหายรุนแรงอ่าเกี่ยวกับเรื่องของการเงินในช่วงนี้ เกี่ยวกับงานนะครับ เรื่องของการงานเนี่ยช่วงนี้ชาวราศีมิถุนนะก็จะมีงานที่ต้องบอกว่า เรื่อยๆนะครับยังไม่มีดาวตัวไหนส่งผลเช่นเดียวกันเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในเรื่องของเงินและงานช่วงนี้ก็จะเห็นได้ว่าจะเป็นไปในแบบ เรื่อยๆยังไม่มีอะไรที่ส่งผลอย่างเด่นชัดชัดเจนเลย ในเรื่องของความรักนะครับราศีมิถุน ช่วงนี้ก็ถือว่ามีโอกาสดีๆเข้ามานะครับที่จะได้พบเจอหรือว่ามีโอกาสที่ได้ไปพบปะพูดคุยนะครับกับคนใหม่ๆ ที่จะสร้างโอกาสในเรื่องของความรักเข้ามาในช่วงนี้ โชคลาภนะครับราศีมิถุนโชคลาภเนี่ยสามารถเสี่ยงได้มีเกณฑ์นะครับ โดยสรุปราศีมิถุนเรื่องของการเงินและการงานช่วงนี้ทรงตัวนะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆในเรื่องของความรักช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์ความรักดีๆเข้ามานะครับส่งผล ในส่วนของโชคลาภนะชาวราศีมิถุนสามารถเสี่ยงได้นะครับมีเกณฑ์ในการเสี่ยงโชคชาวลัคนาราศีกรกฎเรื่องของการเงิน ชาวลัคนาราศีกรกฎการเงินช่วงนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีโอกาสดีๆเข้ามานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน แต่ ก็ต้องระมัดระวังด้วยเหมือนกันเพราะเหตุแห่งการใช้จ่ายหรือว่าเหตุแห่งความสูญเสียซึ่งทรัพย์สินการเงินเนี่ยก็จะมีเข้ามาด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งเมื่อมองแล้วนะระหว่างโอกาสดีๆทางด้านการเงินกับโอกาสที่ต้องเสียเงินเนี่ย ก็ถือว่าเรื่องของการเสียเงินเนี่ยจะส่งผล ต่อชาวราศีกรกฎมากกว่านะครับ ในเรื่องของงานช่วงนี้ราศีกรกฎการงานเนี่ยถือว่ามีโอกาสดีๆนะครับใครที่จะทำอะไรจะลงทุนอะไรช่วงนี้นะก็ยังมีเกณฑ์นะครับที่จะประสบผลสำเร็จจากการทำงานเข้ามาได้อยู่ ในเรื่องของความรักนะครับ ความรักของชาวราศีกรกฎช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นไปในแบบเรื่อยๆนะ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ ในส่วนของโชคลาภนะครับ ชาวราศีกรกฎ ยังไม่มีเกณฑ์ในการเสี่ยงโชค สรุปนะครับ ราศีกรกฎการเงินมีดีมีเสียซึ่ง เรื่องของความเสียหายหรือว่าโอกาสที่จะเสียตังค์เนี่ยก็จะมีเยอะกว่านะครับ ในส่วนของ งานนะครับ การงานเนี่ยจะมีโอกาสดีๆ มีจังหวะดีๆเข้ามาในช่วงนี้ ความรักนะครับเรื่อยๆ โชคลาภยังไม่มีเกณฑ์ในการเสี่ยงราศีสิงห์มองของการเงินนะครับ ชาวราศีสิงห์การเงินช่วงนี้อาจจะมีบทบาทหรือว่ามีความสำคัญต่อการใช้ชีวิตมากหน่อย แล้วก็การเงินเนี่ยจะมีการหมุนผันเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากนะครับ ซึ่งในการหมุนในการเปลี่ยนตรงนี้บางครั้งบางทีก็สร้างความอึดอัด หรือว่า ความกังวลบ้างนะครับ ถามว่าเสียหายไหมอันนี้ไม่ได้เสียหายนะ ในส่วนของเรื่องงานนะครับ สภาวะการงานช่วงนี้อาจจะมีหลายอย่างนะ เกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยเข้ามาแล้วก็จะสร้างความรู้สึก อึดอัดเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในมุมมองของความรัก ความรักของชาวราศีสิงห์ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่ายังคงไม่ดีนักนะครับ ใจดวนของทั้งดาวราหูและดาวเสาร์ ที่จะส่งผลให้ความรักช่วงนี้ อาจจะมีความเบื่อหน่าย หรืออาจจะมีความต้องการที่แตกต่างกัน มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับ โชคลาภชาวราศีสิงห์ยังไม่มีเกณฑ์นะครับ โดยสรุปแล้ว การเงินและการงานของชาวราศีสิงห์เนี่ย อาจจะมีสภาวะเข้ามาในหลาย ๆ เรื่องเยอะหน่อยนะครับ ไม่ได้ส่งผลเสียอะไร อาจจะมีบ้างก็คือความรู้สึกกดดันหรืออึดอัดบ้าง ในเรื่องของความรักช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับ โชคลาภยังไม่มีเกณฑ์ลัคนาราศีกันนะครับ เรื่องของการเงิน การเงินของชาวราศีกันนะ ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า ไม่ดีอย่างแรงนะครับ เหตุเพราะ ดาวอังคารดาวพุธเนาะที่อยู่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ยได้รับอิทธิพลร่วมมาจากดาวเสาร์และดาวราหูนะครับรวมไปถึงดาวพฤหัส ที่ส่งผลนะครับต่อเรื่องการเงินในช่วงนี้ ก็จะมีเกณฑ์เกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะไม่ว่าจะเป็นสภาวะการเงินที่ไม่สามารถควบคุม หรือไม่สามารถกะเกณฑ์ได้นะครับ เราก็จะสร้างความกังวลความเครียดให้กับ ชาวราศีกันได้เนาะรวมไปถึงมีเกณฑ์เสียหายหรือว่าความขัดแย้งที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ จากอิทธิพลที่ร่วมกันระหว่างดาวอังคารดาวเสาร์ดาวอังคารดาวราหูตรงนี้นะครับ ในส่วนของ การงานนะครับในเรื่องงานเนี่ยของชาวราศีกันนะครับก็ยังมีสภาวะของความ เป็นปัญหาเกิดขึ้นอยู่เช่นเดียวกันนะแต่อาจจะไม่ได้รุนแรงหรือชัดเจนเท่ากับการเงินนะครับของชาวราศีกันในช่วงนี้ เรื่องของความรักนะครับชาวราศีกันความรักเนี่ยถือว่าเป็นไปแบบเรื่อยๆนะยังไม่มีดาวดวงไหนส่งผลต่อเรื่องของความรักอย่างชัดเจน โชคลาภนะครับราศีกันโชคลาภเนี่ยยังไม่มีเกณฑ์ในการเสี่ยงโชค โดยสรุปแล้วชาวราศีกันเรื่องของการเงินมีปัญหาค่อนข้างจะรุนแรงและชัดเจนเพราะฉะนั้น จะใช้จ่ายหรือจะทำอะไรนะครับอาจจะต้องวางแผนเผื่อเหลือเผื่อขาดเยอะหน่อยนะครับในเรื่องของการงานอ่าอันนี้ก็ต้องปรับเปลี่ยนแก้ไขปัญหาหน้างานกันไปนะครับ ความรักเรื่อยๆโชคลาภยังไม่มีเกณฑ์ในการเสี่ยงนะครับชาวราศีตุลในเรื่องของการเงินนะครับชาวราศีตุลช่วงนี้การเงินยังไม่มีดาวจรดวงไหน ส่งผลเกี่ยวกับเรื่องการเงินเลยเพราะฉะนั้น ในมุมมองการเงินตรงนี้ครับการเงินเนี่ยก็จะเป็นอย่างที่ผ่านมานะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ในส่วนของงานก็เช่นเดียวกันนะครับการงานเนี่ยก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ ในส่วนของความรักช่วงนี้ชาวราศีตุลถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยหลายๆท่านนะครับจะมีเกณฑ์ได้พบได้เจอกับผู้คนใหม่ๆนะหรือ อาจจะได้เจอคนรักในช่วงนี้นะครับ แล้วก็โชคลาภนะชาวราศีตุลสามารถเสี่ยงได้นะครับมีเกณฑ์ในการเสี่ยง โดยสรุปนะครับราศีตุล เรื่องของการเงินและการงานเนี่ยค่อนข้างจะนิ่งนะครับทรงตัว ความรักนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีโอกาสดีๆเข้ามานะครับแล้วก็โชคลาภสามารถเสี่ยงได้มีเกณฑ์นะครับ ลัคนาราศีพิจิกเรื่องของการเงินนะครับชาวราศีพิจิกช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าโอกาสทางการเงินเนี่ยค่อนข้างจะดีนะจากอิทธิพลของดาวศุกร์นะครับที่ให้ผลทางด้านการเงินในช่วงนี้ ในมุมมองของการงานนะครับเรื่องของงานต่างๆเนี่ยก็มองว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลตอบแทนโอกาสที่จะได้มานะในเรื่องของการงานในช่วงนี้ แต่นะครับก็ยังได้รับอิทธิพลจากทั้งราหูและเสาร์อยู่ เพราะฉะนั้นแม้ว่าจะมีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องงานดีๆเข้ามาเนี่ย ก็ไม่ได้ราบรื่นซะทีเดียวนะครับก็ยังมีปัญหาหลายๆอย่างเข้ามาร่วมด้วยไม่ว่าจะเป็นความผันผวนความแปรปรวนอะไรที่เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ ส่งผลถึงความเครียดความกังวลด้วยเช่นเดียวกัน ในเรื่องของความรักนะครับชาวราศีพิจิกความรักเนี่ยก็ ถือว่าเรื่อยๆนะยังไม่มีดาวจรที่ส่งผลอย่างรุนแรงหรือชัดเจนอะไร ในเรื่องของโชคลาภนะครับชาวราศีพิจิก ยังไม่มีเกณฑ์ในการเสี่ยงนะครับโดยสรุปราศีพิจิกนะครับการเงินถือว่ามีโอกาสมีเกณฑ์ดีๆการงานก็มีโอกาสดีนะครับแต่มักจะมีปัญหาร่วมด้วยอยู่เสมอ ความรักเรื่อยๆนะครับโชคลาภยังไม่มีเกณฑ์ชาวราศีธนูเรื่องของการเงินนะครับชาวราศีธนู เรื่องการเงินเนี่ยอาจจะมีความผันผวนหรือว่าอาจจะมีการหมุนเวียนหมุนวน การรับเงินเข้าการใช้เงินออกต่างๆเนี่ยค่อนข้างมากในช่วงนี้นะครับแต่ ไม่ได้เป็นผลเสียหายอะไรนะที่รุนแรงนักนะครับในส่วนของเรื่องงาน งานของชาวราศีธนูช่วงนี้นะครับการงานเนี่ย อาจจะมีสภาวะของหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆที่เข้ามาเยอะในช่วงนี้นะครับ ต้องทำต้องดูแลมากหน่อยซึ่งการที่ต้องทำต้องดูแลหลายๆอย่างช่วงนี้นะก็จะส่งผลถึงความ กังวลนะครับความอึดอัดบ้างนะ ในส่วนของ ความรักนะครับชาวราศีธนูเนี่ยความรักช่วงนี้ยังไม่ค่อยดีนะครับ อาจจะมีเหตุหลายๆอย่างนะไม่ว่าจะเป็นมุมมองความคิดที่แตกต่างกันหรือความรู้สึกทุกข์ความรู้สึกกังวลต่างๆที่มีอยู่เนี่ยก็จะส่งผลให้เรื่องของความรักตรงนี้ ไม่สุขไม่สดใสเท่าที่ควรนะครับ โชคลาภนะชาวราศีธนู ยังไม่มีเกณฑ์ในการเสี่ยงนะครับโดยสรุปชาวราศีธนูนะครับการเงินมีการหมุนผันเยอะเนาะการงานมีภาระหน้าที่ต่างๆที่ต้องรับผิดชอบดูแลมากขึ้นในช่วงนี้ส่งผลให้เกิดความกดดันความอึดอัดบ้าง ความรักนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่โชคลาภยังไม่มีเกณฑ์ในการเสี่ยงราศีมังกรนะครับเรื่องของการเงิน เกี่ยวกับเรื่องของการเงินชาวราศีมังกรนะช่วงนี้ก็ต้องบอกว่ามีปัญหานะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดความเสียหายทางด้านการเงินขึ้นมาได้นะครับ เพราะว่าเรื่องการเงินช่วงนี้นะมีทั้งดาวราหูดาวเสาร์นะครับที่อยู่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเราก็จะมีดาวพุธดาวอังคารดาวพฤหัสส่งผลกระทบด้วย ตรงนี้ก็บอกว่าการเงินมีเกณฑ์เสียหายมีโอกาสเกิดปัญหาได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ค่าใช้จ่ายหรือ การตกลงการทำเอกสารสัญญาต่างๆตรงนี้นะครับสามารถเกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินได้ ในเรื่องของงานนะครับสภาวะการงานช่วงนี้ก็เช่นเดียวกันกับการเงินนะ มีเกณฑ์เกิดปัญหาได้หลายๆอย่างรวมไปถึงการทะเลาะการขัดแย้งนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการพูดคุยสื่อสารด้วยอันนี้ต้องระมัดระวังนะในส่วนของความรักนะครับชาวราศีมังกรความรักช่วงนี้ก็ถือว่าเรื่อยๆนะครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆโชคลาภนะครับราศีมังกรยังไม่มีเกณฑ์ โดยสรุปนะครับราศีมังกรการเงินและการงานมีปัญหาต้องระมัดระวังนะครับ ในส่วนของความรักเรื่อยๆโชคลาภยังไม่มีเกณฑ์ในการเสี่ยง ชาวลัคนาราศีกุมนะครับเรื่องของการเงินในช่วงนี้การเงินต้องบอกว่ามีความเป็นไปที่ไม่เด่นชัดชัดเจนอะไรนะครับเพราะฉะนั้น เหตุการณ์ที่ผ่านมาและผ่านไปก็จะคล้ายๆกับช่วงที่ผ่านมานะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆในส่วนของ งานนะครับสำหรับเรื่องงานของชาวราศีกุม งานช่วงนี้อ่าหลายๆท่านจะได้รับภาระหน้าที่นะครับที่ต้องทำต้องรับผิดชอบมากขึ้นหน่อยในช่วงนี้นะครับ แต่ ก็ไม่ได้มีอะไรที่เสียหายรุนแรงนะอาจจะมีบ้างก็คือความรู้สึกกดดันหรือว่ารู้สึก อึดอัดบ้างนะครับจากการทำงานตรงนี้ ในส่วนของความรักนะครับชาวราศีกุมก็ต้องบอกเลยว่าความรักเนี่ย แม้ว่านะครับมุมมองความรักเนี่ยจะมีความรู้สึกดีๆมีโอกาสดีๆเข้ามาก็ตามแต่โดยพื้นฐานแล้วชาวราศีกุมนะครับ ยังมีอารมณ์ความรู้สึกความคิดเห็นที่แตกต่างในเรื่องของความรักรวมไปถึง อารมณ์ความเครียดความกังวลต่างๆนะครับที่ส่งผลถึงความรักทำให้ในมุมมองของความรักของชาวราศีกุมเนี่ย อาจจะดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ โชคลาภชาวราศีกุมโชคลาภเนี่ยสามารถเสี่ยงได้มีเกณฑ์นะครับโดยสรุปแล้วราศีกุม การเงินนะครับเรื่อยๆ การงานก็เช่นเดียวกันความรักนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่โชคลาภเสี่ยงได้มีเกณฑ์นะครับราศีมีน ในเรื่องของการเงินนะครับชาวราศีมีนช่วงนี้ก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ดีๆนะครับที่จะได้รับอิทธิพลจากดาวศุกร์ส่งผลให้การเงินในช่วงนี้ มีโอกาสดีๆเข้ามานะครับ แต่ก็ต้องบอกนะครับว่าแม้ว่าจะมีโอกาสที่ดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินเข้ามาแต่ ก็จะมีเกณฑ์ที่ต้องใช้จ่ายหรือมีเกณฑ์ของปัญหาทางด้านการเงินด้วยเหมือนกัน นะครับ ซึ่งเกณฑ์เสียหายตรงนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเกณฑ์ที่ไม่รุนแรงนะบอกว่าแม้ว่าจะเสียหายไปก็เป็นไปด้วยเจตนารมณ์หรือความต้องการของเราเองนะครับ ในเรื่องของงานช่วงนี้นะการงานเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสเป็นจังหวะที่จะมีเข้ามาเรียกว่ามีโอกาสทางด้านการงานเข้ามาอาจจะเป็นการงานที่เข้ามาพร้อมกับปัญหานะครับถ้าเราแก้ไขเราทำตรงนั้นให้ผ่านพ้นไปได้ก็จะได้มาซึ่งโอกาสความสำเร็จทางด้านการงาน ในเรื่องของความรักนะครับชาวราศีมีนความรักเนี่ยค่อนข้างจะเรื่อยๆนะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ส่วนเรื่องของโชคลาภเองก็ต้องบอกว่ายังไม่มีเกณฑ์ในการเสี่ยงนะครับ โดยสรุปแล้วทั้งการเงินและการงานนะครับก็จะมีเกณฑ์ดีๆเข้ามาแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ดีเต็มร้อยนะ ในส่วนของความรักเนี่ยก็เรื่อยๆนะครับโชคลาภยังไม่มีเกณฑ์ในการเสี่ยง
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ทีมงาน Nurse and Navy ขอกำลังใจหน่อยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆ ทุกคนจะได้รับรู้กันนะคะ กดเลยนะคะ กดเลยนะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ทีมงาน Nurse and Navy ขอกำลังใจหน่อยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆ ทุกคนจะได้รับรู้กันนะคะ กดเลยนะคะ กดเลยนะ